สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อันนี้ก็4 โมง กว่าๆบรรยากาศยามเย็นวันนี้มาดู ศาลาครับ ศาลาองค์ปู่ปาริจิตนะครับวันนี้ ทำถึงไหนสร้างถึงไหนแล้วนะครับ ก็ เท่าที่ดูนะครับกำลังเก็บงานนะฮะ กำลังเก็บงานนะครับ เก็บงานอยู่นะฮะ คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเนาะ เนี่ย เป็นยังไงบ้าง
สวยไหม
สวยสวย
สวยเนาะ เข้าดีเลยอะ เลิศ
ตอนนี้กำลังเก็บงานอยู่ใช่ไหมครับ
ครับกำลังเก็บงานอยู่
กำลังเก็บงานอยู่
น่าจะปิดตรงข้างบนอะ
ประมาณกี่วันเสร็จครับ
พรุ่งนี้น่าจะเสร็จนะผมว่า
โอ้เหรอรวมติดตั้งเสาอีกนะ
แต่ว่า แต่ยกเสาน่าจะวันหลัง
อ๋อวันเสาร์ยกเสาวันหลัง
ยกเสาวันหลัง เพิ่งมาเหรอพี่
นี่ครับทุกคนครับ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วครับเก็บงานเนาะ สวยงามมาก
หลังคา ผมว่า
เกี่ยวหลังคาส่วนเสานี่ก็หลังจากเขาทำหลังคาเสร็จก็ทำเสาต่อใช่ไหมต่อเนื่องเลยคือเป็นทีมช่างชุดเดิม
น่าจะอีกชุดหนึ่งนะผมว่า
อ๋อคนละชุดกัน แต่ว่าโอ้โหงานปานีตมากครับทุกคน ทำจากดินเผาเนาะ
เก็บสีเก็บหยังกับพวกไอ้ พวกลอกนะ พวกลอกเขาจะมาเบิ่ง แต่ว่าเขามาเบิ่งหลายรอบไปละ ปัญหามันตัว มันมีปีกอันนี้นะ เขาไป ตั้งลอกข้างในมา
อันนี้ก็เป็นทีมช่างกำลังเก็บข้าวเก็บของครับตอนเย็น เตรียมล้างบ้านเลี้ยงมือ ล้างไม้เลี้ยงมือเดินทางกลับนะฮะ ตื่นมารอบหนึ่งนะ
เกี่ยวมาอ้อมๆนะ
ออกไป
เพราะว่า แผ่น มันจะยิงแผ่นคล้ายๆล็อกแบบไม่
คนโบราณเขาเจ้าก็มีวิธีของเขาเนาะ เขาว่าวิธีเขาก็ปรับพัฒนาอยู่
แต่ส่งโบราณอะดีคุ้มมันได้ตัวเขา พวกตัวโบราณเขา เทปูนครับ แต่ว่าส้มมาแล้วเนี่ยแทบว่าเทปูนทำไม
เทปูนไป
พี่เหน่งกำลังคุยกับช่างอยู่เนาะ ก็พรุ่งนี้เก็บงานอีกนิดนึงก็ งานหลังคาก็เสร็จนะฮะ ส่วนเสานะครับน่าจะเป็น อีกช่างอีกชุดหนึ่งนะครับที่มาติดตั้งเนาะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดมุงหลังคาเก็บงานนะครับ ตัดใส่ นะครับพรุ่งนี้เก็บงานบางส่วนก็เสร็จแล้วมุงหลังคาด้วยดินเผา นะหลังคาปู่ปริจิตรนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็ ห้องอาคารอเนกประสงค์ของพี่เหน่งนะครับเมเดนะครับ ตอนนี้ทำโครงหลังคาเสร็จแล้ว เหลือแต่นะ ซื้อหลังคานะครับ สังกะสีหรือว่ากระเบื้องนะมาใส่ ก็ถือว่าจบแล้วนะครับด้านนี้ แล้วก็ตกแต่งภายในให้ดูสวยงามนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นบ้านนะ ก็มาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ส่วน ด้านอู่ปู่ปาริจิตนะเมื่อวานก็ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนาะ วันนี้ช่างก็น่าจะมาทำอยู่ นะ รอแค่ช่างรอมานะครับ มาหล่อมา ทำก็เสร็จแล้วนะครับ นะอันนี้หลังคาเสร็จแล้วนะครับทุกคน เหลือแค่มุงหลังคานะครับโครงหลังคาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันครับ เนี่ยห้องน้ำครับทุกคน ทางงานหลังคาเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ปูกระเบื้องภายใน
นั่นนี่ น้อยหนึ่ง ไอ้พวก นี่มันจะอยู่ต่ำ มีแนวเน็บหาแนวเน็บไว้ ปูนมันก็แห้งแล้ว สองดอกน้อย
ช่างก็กำลังเก็บงานปูกระเบื้องฮะ ส่วนห้องนี้ถ้าทำห้องนอนเสร็จก็จะเป็นห้องนี้ต่อเนาะ เก็บกวาดภายในนะตอนนี้ฮะทุกคน นะตอนนี้ฉาบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ห้องน้ำที่สั่งมาแล้วนะฮะ เก็บไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนครับ ก็กำลังเก็บงานนะครับ ตกแต่งภายใน นะปูกระเบื้องนะฮะ ฉาบปูนเนาะ ก็น่าจะเสร็จด้านนี้นะครับ แล้วก็มาต่อที่มุงหลังคาที่อาคารอเนกประสงค์นะของพี่เน่งต่อตอนนี้พี่เน่งก็ดูแลงานควบคุมงานด้วยตัวเองนะ แล้วก็บางทีก็มาผสมปูนบางครั้งนะครับ นะดู
ผสมแบบไม่เปียกเนาะ
อ๋อครับไม่เปียกเป็นทรายหยาบ ทรายหยาบนะปูนหยาบเหมาะสำหรับ ปูพื้นนะครับงานปูพื้นงานกระเบื้อง นี่ฮะ เอาบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องครับแอดมานาก็มาทายให้พี่ให้น้องในเบื้องในส้มกัน วันนี้อัปเดตอยู่3จุดนะครับว่าจะเป็นจุดห้องน้ำเนาะแล้วก็อาคารอเนกประสงค์ศาลาปู่นะครับ3จุดเลยนะครับ ก็ความคืบหน้าก็ถือว่าไวมากเนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ น่าจะเสร็จพร้อมกับองค์ปู่นะครับ ด้านโน้นพระศาลาเนาะส่วนตรงนี้ก็ทำงานไปเรื่อยอันนี้จากทีมงานช่างชาวบ้านเนาะ บ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับที่ทำกันอยู่ของพี่เน่งนะครับ เอาขอบคุณกำลังใจครับมาดูกันต่อไปนะครับว่าการทำงานทุ่งนาลุงพลจะไปถึงไหนการพัฒนาพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้กับช่องมานาเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ